สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็หลังจากไม่ได้อัพคลิปมานาน ก็คือตอนนี้นี่ขอขอบคุณจริงๆนะครับ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
The Windows Error 2 นี่มันกำลังฮิตหนักเลย 160 วิวและภายใน 1 อาทิตย์ 160 วิวเป็นไปได้ไงวะ แบบไอ Idiot Animation Trailer 2 เนี่ยครับ 3 เดือนแล้วมันยัง 169 อยู่เลยครับ นี่มันเป็นไปไม่ได้แบบอย่างโหดอะ ก็ตอนนี้นะครับ วิวของผมได้ติด 1995 แล้วนะครับ ก็ 1995 นี่ก็อีก 5 วิวนะครับ ขออีกแค่ 5 วิวเท่านั้น ผมจะคือ มีออกใหม่นี่นะครับ เป็นการ 2,000 วิว Celebration นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเอง Minecraft Apocalypse ขอโทษนะครับ ต้องใช้ Hamachi คือมันเปิด Public ไม่ได้จริงๆ ก็นี่นะครับ นี่คือเซิร์ฟที่ผมกับเพื่อนผมสร้างนะครับ ถ้าติดต่อสอบถามอะไรก็แล้วก็เซิร์ฟนี้ต้องขอ Skype ของท่านเพื่อมาจะได้มาคุยติดต่อกันด้วยนะครับ ก็ถ้า ไม่มี Skype นี่คือมันติดต่อกันไม่ได้แล้ว มันจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาตลอด คุณพูดอะไรก็ได้นะครับ พูดหน่อยดีครับ
ฮะ
พูด
ผมไม่มีบทครับผมไม่อยากพูดเหี้ยอะไรครับก็บ่นบ่น
ครับก็ไม่ต้องมีบท ก็เซิร์ฟนี้เจ๋งนะครับ แล้วก็เติมตังค์ถูกด้วย ขอขอบคุณที่รับชม
ถูกเหรอ
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวนะคุณรักเขาเหรอ
อะไรนะ
คุณจะตุ๋ยกับเขาเหรอ
ตุ๋ยกับใคร อะไรยังไง โอ้ ปัญญาอ่อนไร้สาระ
คุณ